ช่วงคุยกับช่าง ปกติแล้วเมื่อยางเสื่อมสภาพก็มักจะแสดงสัญญาณเตือนให้เจ้าของรถรับรู้ว่าถึงเวลาที่เราควรจะต้องเปลี่ยนยางเส้นใหม่แล้ว โดยเราสามารถตรวจสอบว่ายางเส้นนั้นยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน หรือหมดอายุได้ง่ายๆ จากจุดสังเกตต่างๆเหล่านี้ ไปฟังคำแนะนำจากพี่ช่างกันเลย
อันดับแรกก็จะเป็นดอกยางสึกนะครับ โดยสังเกตจากสะพานยาง เมื่อดอกยางเหลือประมาณ สองถึงสาม มิลนะครับ ใกล้ถึงสะพานยางแล้ว แสดงว่าดอกยางเหลือน้อยแล้ว ส่งผลให้การรีดน้ำได้น้อยลงนะครับ เมื่อขับขี่บนถนนเปียก หรือมีแอ่งน้ำขังบนถนนแล้ว จะทำให้รถลื่นไถลได้นะครับ ข้อสองนะครับ สังเกตจากบริเวณแก้มยางหรือหน้ายางนะครับ ว่ามีรอยบาดบวม หรือฉีกขาดบ้างหรือเปล่านะครับ หากพบเห็นสิ่งผิดปกติเหล่านี้ ควรรีบนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็คเพื่อความปลอดภัยครับ ข้อสามนะครับ สังเกตจากเนื้อยางแข็งกระด้างหรือเปล่านะครับ โดยทดสอบโดยการใช้เล็บจิกบริเวณหน้ายาง เนื้อยาง แล้วก็อีกอย่างก็คือดึงหนวดยางดูนะครับ หากพบว่าเนื้อยางแข็งกระด้าง หรือหนวดยางขาดเร็วเกินไป ไม่มีการยืดหยุ่น ก็แสดงว่าเนื้อยางเริ่มเสื่อมสภาพ หากพบว่าเนื้อยางแข็งกระด้างนะครับ ก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนลดลงครับผม ข้อสี่ก็จะเป็นอายุของยางนะครับ โดยสังเกตจากตัวเลขสี่ตัวที่บริเวณแก้มยาง สองตัวแรกก็หมายถึงสัปดาห์ที่ผลิต สองตัวถัดมาก็จะเป็นปีที่ผลิตของยางนะครับ ตัวอย่างเช่น ศูนย์สี่สองสี่ ศูนย์สี่ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ผลิต สองสี่ก็เป็นปีที่ผลิตครับผม เมื่อเราทราบอายุยางของเราแล้วนะครับ เพื่อความมั่นใจในการขับขี่ เราสามารถนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็คสภาพยาง ว่าโครงสร้างยางของเรายังใช้งานดีอยู่หรือไม่นะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของรถยนต์แต่ละคันครับผม